สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวหยาดพิรุณ สุปัญญา ครูสกรอำเภอบึงสามัคคี ได้รับเกียรติมาเป็นพิธีกรในโครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โครงการติวเข้มเติมเต็มความรู้ ประจำภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 นะคะ กราบเรียนท่านประธาน ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบึงสามัคคี ท่านวิทยากร คณะครู และสวัสดีนักศึกษาสกรอำเภอบึงสามัคคีทุกคนนะคะ โครงการกิจกรรมในวันนี้เป็นการทบทวน ให้ความรู้นะคะกับนักศึกษาสกรอำเภอบึงสามัคคี เพื่อเตรียมความพร้อมในการสอบปลายภาคเรียน ปีการศึกษา 2566 นะคะ ในการจัดโครงการครั้งนี้นะคะ ได้รับความอนุเคราะห์ ท่านวิทยากรจากโรงเรียนละหารวิทยานะคะ มาให้ความรู้ให้กับนักศึกษาในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ โดยท่านอาจารย์สุภวิทย์ก้องเกียรติ และท่านอาจารย์ เจริญศรีดีงามในรายวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ ในลำดับต่อไปนะคะ ขอกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธี นายสมชายงามดีนะคะ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบึงสามัคคีนะคะ รับจุดธูปเทียน บูชาพระรัตนตรัยและรับฟังคำกล่าวรายงานจากนางสมศรีดีงามนะคะ หัวหน้ากลุ่มงานการศึกษาขั้นพื้นฐานนะคะ พร้อม บรรยายพิเศษเป็นลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญค่ะ ลำดับต่อไปนะคะ ขอกราบเรียนเชิญคุณครูสมศรีดีงามนะคะ หัวหน้ากลุ่มงานการศึกษาขั้นพื้นฐานนะคะ กล่าวรายงาน วัตถุประสงค์ของโครงการให้กับท่านประธานในพิธีขอกราบเรียนเชิญค่ะ ค่ะ ขอกราบขอบพระคุณท่านประธานในพิธีเป็นอย่างสูงนะคะ ก่อนที่เราจะได้รับความรู้ในรายวิชาคณิตศาสตร์ในช่วงเช้านี้นะคะ ดิฉันขอกล่าวประวัติของท่านวิทยากรพอสังเขปดังนี้นะคะ ในโอกาสต่อไปนะคะ ขอเสียงตบมือดัง ๆ ต้อนรับท่านวิทยากร ท่านอาจารย์สุภวิทย์ก้องเกียรตินะคะ ซึ่งเป็นผู้ที่จะมาให้ความรู้ให้กับนักศึกษาในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ขอกราบเรียนเชิญค่ะ